คุณเบื่อหรือไม่ที่คุณจะต้องตะลุย dungeon เพื่อที่จะหาตัวของ Enchant Golden Apple น่ะแต่หารู้ไหมว่าความเบื่อของคุณนั้นมันกำลังจะจบสิ้นแล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอ Power Apple นั่นเองนะครับเพียงแค่ลง mod นี้นะครับคุณก็จะสามารถสร้างตัวของ Apple ทองของคุณได้เองนะครับนี่เห็นไหมครับสามารถ craft ได้ด้วยนะครับแถมมันยังให้ buff ได้ดีกว่าตัวของ Apple ทอง ดีกว่าไอตัวของ Minecraft ปกติอีกนะครับผมโดยที่คุณก็จะได้รับ buff ตามนี้เลยนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าหากเป็นของคลิปของผมนะก็มันจะต้องมีโปรโมชั่นแน่นอนเดี๋ยวขอซดนมแป๊บซึ่งสำหรับตัวของโปรโมชั่นของผมนั้นก็คือถ้าหากคุณโหลด mod นี้ไปเล่นณบัด now นะครับคุณก็จะมีตัวของไอเทมอีกเพิ่มอีกมากมายนั่นเองนะครับถ้าหากคุณกินเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหผมบอกเลยครับ buff เป็นล้านเลยทีเดียวนะครับผมเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก buff เป็นหกอันกันเลยทีเดียวนั่นเองเนี่ยครับท่านผู้ชมแล้วแต่ละ buff นี่โหบอกเลยครับว่ารุนแรงมากเลยนะครับคุณสามารถเอาชีวิตรอดได้แบบสบายๆแถมคุณไม่ต้องไปลง dungeon เพื่อที่จะต้องไปนั่งหาตัวของ Enchant Golden Apple มาสร้างตัวของวัตถุดิบสำหรับการทำตัวของ Apple หรือว่าอาหารพวก Overpower พวกนี้เลยนั่นอ่าแต่สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับอาหารมันก็มีเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมชอบอาหารอันไหนมากที่สุดในตัวของคลิปนี้ก็อย่าลืมบอกได้เลยนะครับแต่สำหรับผมน่ะเหรอก็แน่นอนนะครับผมก็ต้องเป็น Overpower Apple นั่นเองนะครับให้ buff เยอะขนาดนี้จะให้ผมไม่ชอบได้ไงล่ะโอ้โหของดีของโกงขนาดนี้มันก็ต้องชอบแหละเนาะโอเคนะครับแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็คงขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับว่าชอบอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินแอปเปิลกันต่อแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> ผมจะเป็นเจ้าโลกให้ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็คงขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับผมสวัสดีครับ